ตอนที่เจ็ดร้อยสี่สิบสองความเห็นอกเห็นใจ นักเรียนชายที่ยืนอยู่ตรงกลางแถวแรกรู้สึกภูมิใจในตัวเองแต่เขารู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งจากตัวเขาและเขาถูกเหวี่ยงออกไปและชายร่างสูงก็ยึดตำแหน่งเดิมของเขา ด้วยวิธีนี้การแข่งขันอันดุเดือดจึงถูกอ้างสิทธิ์ตำแหน่งต่อตำแหน่งและในชั่วขณะหนึ่งกระต่ายและสุนัขจิ้งจอกในทะเลสาบก็น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งความผันผวนอย่างรุนแรงของพลังวิญญาณยังทำให้เกิดระลอกคลื่นในทะเลสาบ เทียบกันแล้วการแข่งขันในฝั่งของนักเรียนหญิงนั้นไม่รุนแรงนักทุกๆคนยังยอมแพ้ซึ่งกันและกันและพวกเขาก็ล้มลงบนใบบัวทีละใบและหยุดนิ่ง พวกเขาทั้งหมดเป็นศิษย์ของศาลชั้นในและพวกเขาล้วนมีพลังมากพวกเขาทั้งหมดแสดงพลังเหนือธรรมชาติชั่วขณะหนึ่งและพวกเขาทั้งหมดก็เข้าประจำที่ ในเวลานี้หลังจากนักเรียนทั้งหมดนั่งลงแล้วเท่านั้นจึงจะสามารถระบุจำนวนผู้เข้าร่วมการประชุมนัดบอดโชคชะตาแห่งทะเลได้เช่นเดียวกับการประชุมนัดบอดโชคชะตาของเทพสมุทรครั้งก่อน จำนวนนักเรียนหญิงมีน้อยกว่าจำนวนนักเรียนชายอย่างเห็นได้ชัดซึ่งเป็นตำนานที่ว่ามีหมาป่ามากขึ้นและมีเนื้อน้อยลง ไม่มีทางเลย ใครกันที่ทำให้พรสวรรค์ของผู้ชายในด้านปรมาจารย์จิตวิญญาณโดยรวมดีกว่าของผู้หญิงในเชรคอะคาเดมีก็เหมือนกันโดยธรรมชาติ มีนักเรียนชายทั้งหมดห้าสิบเอ็ดคนซึ่งถือว่าค่อนข้างใหญ่ในการประชุมนัดบอร์ดในแง่ของจำนวนนักเรียนที่มีสิทธิ์และยังไม่ได้แต่งงานในลานภายในนอกจากนี้ยังมีนักเรียนหญิงสามสิบเอ็ดคน ครู่หนึ่งที่ทะเลสาบซีก็อดใบบัวที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของพวกมันสว่างขึ้นด้วยแสงไฟสะท้อนร่างของพวกเขาล้อมรอบด้วยทะเลสาบเทพสมุทรที่ระยิบระยับ มีลำแสงอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาพร้อมกับการปรากฏตัวของพวกเขาพื้นที่ขนาดใหญ่ของแสงส่องสว่างใต้น้ำโดยรอบในขณะนี้เหนือพื้นผิวของทะเลสาบเทพสมุทรเป็นเวทีที่สว่างที่สุดของพวกเขา วันนี้ในหมู่พวกเขาหลายคนจะพบความรักในหัวใจของพวกเขาที่นี่บางทีมันอาจจะเป็นเพื่อนร่วมชีวิต หลันมู่จือยิ้มเล็กน้อยและพนมมือไว้บนหน้าอกเอาล่ะทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว หากยังถูกจดจำด้วยวิธีนี้แสดงว่าเป็นรักแท้อย่างไรก็ตามฉันไม่คิดว่าความเป็นไปได้นี้จะเป็นไปได้ใหญ่มาก อย่างน้อยฉันก็ออกมาไม่ได้ในตอนนั้น แท้จริงแล้วเป็นการยากที่จะรู้ว่าใครอยู่ตรงข้ามกับคนที่แต่งกายเหมือนกันและปกปิดร่างกายเป็นส่วนใหญ่ ฉันสามารถสังเกตได้จากตอนที่ฉันปีนใบบัวเท่านั้น แต่ในเวลานั้นทุกคนกำลังแย่งชิงตำแหน่งและมีคนน้อยมากที่สนใจสังเกตฝั่งตรงข้าม แม้ว่านักเรียนหญิงที่นี่ทุกคนจะสวมกระโปรงยาวแต่สาวๆส่วนใหญ่มีรูปร่างผอมบางจนแทบแยกความแตกต่างจากส่วนสูงไม่ได้รวมถึงหมวกไม้ไผ่ใบใหญ่ที่คลุมไว้ทำให้ไม่เห็นอะไรเลย หลันมู่ซียิ้มเล็กน้อยตามประเพณีของนัดบอดลิงแรกเรียกว่าซิมเพตีชื่อฟังดูดี แต่ความยากไม่เล็กนักเรียนหญิงสามสิบเอ็ดคนจะถูกต่อแถวห่างจากคุณหนึ่งร้อยเมตรพวกเขาจะสวมหมวกไม้ไผ่ที่มีผ้าคลุมปิดหน้าอยู่ ดังนั้นคุณจึงไม่เห็นใบหน้าของพวกเขาพูดง่ายๆก็คือการแข่งขันนี้ให้นักเรียนชายทำงานร่วมกันคุณห้าสิบคนคุณสามารถโจมตีนักเรียนหญิงได้ทีละคนหนึ่งและใช้วิธีการของคุณเอง คุณสามารถโจมตีหนึ่งหรือหลายๆตัวเป้าหมายคือยกหมวกบนห่วงพัวของขกแขลกๆคุณไม่สามารถเห็นรูปร่างหน้าตาของพวกเขาได้คุณจะเลือกแฟนได้อย่างไร ใช่ไหม กิจกรรมรอบแรกนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้แสดงความแข็งแกร่งของตัวเองไม่ต้องสงสัยเลยว่าใครก็ตามที่สามารถยกหมวกได้มากที่สุดย่อมแสดงว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นแข็งแกร่งกว่า โดยธรรมชาตินักเรียนหญิงไม่สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเซสชั่นนี้และคุณไม่สามารถอย่าโจมตีนักเรียนชายคุณสามารถตั้งรับได้เพียงแค่ตั้งรับและพยายามอย่าให้หมวกที่อยู่บนหัวของคุณตกลงมา เมื่อนักเรียนหญิงตกลงไปในน้ำในการโจมตีรอบนี้พวกเขาก็จะถูกกำจัดเช่นกันอย่างไรก็ตามโดยทั่วไปแล้วในรอบแรกนี้รอบที่จริงนักเรียนชายจะถูกวัดเมื่อโจมตีหลังจากผู้หญิงทุกคนตกน้ำทุกคนจะหาคู่ได้อย่างไร นักเรียนจากศาลชั้นนอกบนฝั่งกลั้นหายใจในขณะนี้และในที่สุดการประชุมนัดบอร์ดก็เริ่มขึ้นไม่ใช่แค่การตกลงปลงใจกันแต่ต้องมีกำลังพอ ในที่สุดผู้ที่สามารถรวมตัวกันได้ก่อนอื่นพิสูจน์ว่าพวกเขาแข็งแกร่งพอ ระดับแรกความเห็นอกเห็นใจไม่ใช่เรื่องง่ายสาวๆสามารถป้องกันได้แน่นอนว่าหากมีเสียงผู้หญิงที่ใจกว้างกว่ายินดีก็จะยอมเลิกหมวกไม้ไผ่โดยธรรมชาติ ผู้ที่ไม่เต็มใจหรือไม่มีความตั้งใจที่จะหาคู่เลยก็จะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อปกป้องต้นไผ่ของตนเอง หมวกซึ่งรวมถึงการต่อสู้ด้วยไหวพริบและความกล้าหาญ การแข่งขันความแข็งแกร่งและการเก็งกำไรซึ่งกันและกันสถานการณ์ของความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนั้นแตกต่างกันไปในการประชุมนัดบอร์ดแต่ละครั้งซึ่งน่าสนใจมาก ทันทีที่หลันมู่จือพูดจบใบบัวที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของนักเรียนหญิงก็กระพือปีกด้วยตัวเองเปลี่ยนเสียงผู้หญิงที่เดิมยืนอยู่สองแถวเป็นแถวเรียงกันทีละคน หลันมู่จือมองไปที่เด็กชายแถวหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่าเอาล่ะถึงเวลาที่เจ้าจะแสดงเสน่ห์ความเป็นชายของเจ้าแล้วข้าจะบอกให้เจ้าลงมือตามจำนวนก่อนที่เจ้าจะลงมือเจ้าทำได้ เลือกที่จะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยหน้ากากของคุณจากนั้นโจมตีสาวๆในทางกลับกันสิ่งที่คุณต้องใส่ใจคือสาวๆไม่สามารถยกหมวกของพวกเขาในลิงก์ก่อนหน้า ดังนั้นหากคุณหาวิธีไม่ได้ถอดหมวกออกคงจะตัดสินยากว่าเป็นใคร กฎของการประชุมนัดบอร์ดไม่ซับซ้อนนักเรียนส่วนใหญ่ได้สอบถามอย่างชัดเจนแล้วก่อนที่จะเข้าร่วมนัดบอร์ดและโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาก็มีการเตรียมการของตนเอง หลันมู่ซีตะโกนเด็กชายหมายเลขหนึ่งคุณจะเลือกเปิดเผยใบหน้าหรือไม่ก็ได้ เด็กชายหมายเลขหนึ่งไม่ใช่เด็กชายคนแรกที่ยืนอยู่ในแถวแรก แต่ได้รับการจัดไว้ก่อนแล้วและนักเรียนคนนี้กำลังยืนอยู่ในแถวที่สองในเวลานี้ เห็นได้ชัดว่าเด็กชายคนนี้รู้กฎที่เกี่ยวข้องเมื่อนานมาแล้วและพูดโดยไม่ลังเลฉันเลือกที่จะเปิดเผยหน้ากากในขณะที่พูดเขายกหน้ากากออกจากใบหน้าทันทีที่เขายกมือขึ้น ในความเป็นจริงในช่วงแรกคนส่วนใหญ่ในการประชุมนัดบอร์ดครั้งก่อนๆจะเลือกเปิดเผยใบหน้าเหตุผลง่ายๆมากเด็กผู้ชายต้องให้เด็กผู้หญิงเห็นตัวเองก่อนเพื่อที่พวกเขาจะได้เลือกตามสะดวก นอกเสียจากว่าไม่ได้ตั้งใจจะจูบเลยมิฉะนั้นเด็กผู้ชายมักจะแสดงท่าทางของพวกเขาในลิงก์ก่อนหน้า นี่คือชายหนุ่มร่างสูงที่มีรูปลักษณ์ธรรมดาแต่รูปร่างของเขาสูงและตรงดวงตาของเขาเป็นประกาย หลันมู่จือทำท่าทางเชิญชวนคุณเริ่มได้เลย ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อยและพูดกับสาวๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคุณงามฉันทำให้คุณขุ่นเคืองในขณะที่พูดเขาเคาะนิ้วเท้าเบาๆบนใบบัวแล้วเขาก็บินขึ้นไปในอากาศ เขาหมุนมือไปด้านหน้าร่างกายของเขาแล้วผลักมันออกไปอย่างรุนแรงวงแหวนรัศมีห้าวงลอยขึ้นบนร่างกายของเขามีสีเหลืองสองวงและสีม่วงสามวงแสดงถึงการฝึกฝนในระดับราชาวิญญาณ อันที่จริง แหวนทั้งห้านั้นเกือบจะเป็นระดับพื้นฐานของศิษย์ฝ่ายในตัดสินจากแหวนวิญญาณเขาไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษในราชสำนักชั้นในมิฉะนั้นเขาจะไม่อยู่ในแถวที่สองโดยตรง ชั้นของลมสีฟ้าพุ่งออกมาต่อหน้าเขาเปลี่ยนเป็นแสงสีฟ้าอย่างรวดเร็วและพัดไปทางทะเลสาบซีก็อด ด้วยแสงสีฟ้าวาบทะเลสาบก็ถูกซัดขึ้นเป็นคลื่นทันทีพุ่งตรงไปหาหญิงสาว นี่ไม่ใช่แค่การล้างหมวกไม้ไผ่พอโดนน้ำในทะเลสาบฉันกลัวว่ามันจะเปียกในทันทีเด็กเบอร์หนึ่งคนนี้กล้าทำจริงๆในบรรดาสาวๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเด็กสาวที่ยืนอยู่ตรงกลางส่งเสียงดังอย่างเย็นชาและร่างของเธอลอยขึ้นเธอไม่ได้กระโดดขึ้นแต่แค่บินขึ้นและลง จากนั้นเขาก็ตบมือขวาขึ้นไปในอากาศ และแหวนวิญญาณเจ็ดวงก็ปรากฏขึ้นทันทีจากใต้เท้าของเขาสีเหลืองสองวงสีม่วงสามวงและสีดำสองวงก่อนที่คลื่นแห่งท้องฟ้าจะมาถึงเธอความว่างเปล่าก็แข็งตัวจากนั้นฉากอัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้น วงแหวนวิญญาณอันดับสามบนร่างกายของเธอก็สว่างขึ้นและเธอเคาะนิ้วชี้ขวาของเธอและทันใดนั้นน้ำในทะเลสาบที่นิ่งก็ควบแน่นอย่างรวดเร็วมันกลายเป็นเสือที่ดุร้ายจริงๆแล้วหันกลับมาและตรงไปที่นักเรียนหมายเลขหนึ่ง ตอนที่เจ็ดร้อยสี่สิบสาม มรดกของวิญญาณ นักเรียนหมายเลขหนึ่งหน้าซีดด้วยความตกใจเขาเพิ่งลงมาและเห็นว่าผู้อาวุโสที่อยู่ตรงข้ามเขาเป็นผู้ปลูกฝังเจ็ดวงเขารู้ว่ามันพังแล้ว เขามักจะมีอารมณ์รุนแรงและนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เข้าร่วมการประชุมนัดบอดของเทพสมุทรคลื่นที่เขาเพิ่งระเบิดก็เพื่อจุดประสงค์ในการเริ่มต้นเช่นกันข้อห้ามของสาวๆเมื่อเห็นพยัคฆ์ดูร้ายเข้ามาใกล้เขาเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรั้งตัวเองและยกมือขึ้นไม่กล้าประมาทและจุดวงแหวนวิญญาณดวงที่ห้าของเขาโดยตรง ทันใดนั้นแสงสีน้ำเงินควบแน่นและกลายเป็นดาบยักษ์ย้ายสีน้ำเงินด้านบนหัวของเขาตรงไปที่เสือและสับมันออก เมื่อเห็นว่าเสือกำลังจะแยกออกเป็นสองส่วนจู่ๆมันก็แยกออกจากกันในอากาศจากนั้นก็กลายเป็นกระแสน้ำหลีกเลี่ยงพลังการฟันอันทรงพลังของดาบเฟงเชนโดยสิ้นเชิงและส่งผลกระทบโดยตรงต่อเด็กชายหมายเลข หนึ่ง เด็กชายหมายเลขหนึ่งไม่มีเวลาแม้แต่จะปลดชุดเกราะออกศึกเขาถูกกระแสน้ำพัดพาลงไปในทะเลสาบโดยตรงและแม้แต่ใบบัวที่อยู่ใต้ตัวเขาก็ยังถูกกระแทก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าบุคคลนี้สูญเสียคุณสมบัติที่จะดำเนินการนัดบอดต่อไป สักพักนักเรียนชายก็เงียบ ผู้หญิงคนนี้รุนแรงเกินไป หลายคนมีลูกกระเดือกขยับได้ดูเหมือนจะกลืนน้ำลายดูเหมือนว่าการนัดบอดครั้งนี้จะไม่ดีอย่างที่พวกเขาคิดไว้ หลันมู่จืออดไม่ได้ที่จะปิดตาของเขาจากนั้นไอเด็กชายหมายเลขหนึ่งได้โปรดปล่อยฉันไปฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอย่างไรคุณจะทำให้ผู้หญิงทุกคนเปียกหรือไม่และคุณยังเปิดเผยใบหน้าของคุณด้วย ฉันเกรงว่าจะกลายเป็นศัตรูต่อสาธารณชนของเด็กผู้หญิงทุกคนในวิทยาลัย ดังนั้นฉันจึงอยากเตือนหนุ่มๆทุกคนเมื่อคุณพยายามช่วยผู้หญิงถอดหมวก ให้คิดให้ดีๆและอย่าขุดหลุมให้ตัวเองและฝังตัวเองเข้าไปในขณะเดียวกันฉันอยากจะเตือนคุณว่าในแง่ของความแข็งแกร่งโดยเฉลี่ยคุณไม่เหมาะกับผู้หญิงเลยจริงๆเด็กชายหมายเลขสองคุณต้องการเปิดเผยใบหน้าของคุณหรือไม่ เปิดเผยเด็กชายหมายเลขสองก็ถอดหน้ากากออกโดยไม่ลังเลและในขณะเดียวกันก็ถอดเสื้อคลุมออกเผยให้เห็นชุดสีขาวราวกับหิมะ เขาลูบหน้าอกด้วยมือขวาด้วยรอยยิ้มจางๆและมอบทักทายเล็กน้อยกับเสียงผู้หญิงตรงข้ามเขายืนอยู่ทางด้านซ้ายของแถวแรกเพื่อให้เสียงผู้หญิงฝั่งตรงข้ามสามารถมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สวัสดีผู้อาวุโสฉันชื่อเล่อเจิ้งหยู ฉันเพิ่งเข้ามาที่ลานด้านในโปรดให้ฉันเปิดผ้าคลุมหน้าให้คุณด้วย ใช่แล้วเด็กชายหมายเลขสองคือเล่อเจิ้งหยูไม่ต้องสงสัยเลยว่ารูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาของเขาการแต่งตัวที่เรียบร้อยและท่าทีที่สุภาพ ล้วนสร้างความประทับใจที่ดีให้กับสาวๆยิ่งไปกว่านั้นชื่อเล่อเจิ้งหยูยังเป็นที่รู้จักของนักเรียนส่วนใหญ่ในลานด้านในและเขาเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดเชรคทั้งเจ็ด แม้ว่าเด็กผู้หญิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามยังคงสงบอยู่แต่หนุ่มๆก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกในเวลานี้เด็กผู้ชายที่มีภาพลักษณ์และอารมณ์ที่ดีปรากฏตัวขึ้นซึ่งมีโอกาสเปลี่ยนความประทับใจโดยรวมของเด็กผู้หญิงที่มีต่อเด็กผู้ชายอย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งหยินเหมือนยิ้มเล็กน้อยเด็กประถมสุดหล่อมาเลย มันขึ้นอยู่กับคุณ ขอบคุณผู้อาวุโสสำหรับการสนับสนุนของคุณและเจิ้งอยู่ยิ้มเล็กน้อยและวงของวงแหวนวิญญาณก็ปรากฏขึ้นจากใต้เท้าของเขา แหวนวิญญาณสีม่วงสีและสีดำหนึ่งวงปรากฏขึ้นและในแง่ของสีของแหวนวิญญาณเพียงอย่างเดียวพวกมันเหนือกว่าเด็กชายอันดับหนึ่งจากเมื่อก่อนมาก จากนั้นฉันก็เห็นมือของเขาก็ดาอกของเขา จุดแสงสีทองลอยออกมาจากฝ่ามือและรวมเข้ากับฝ่ามืออย่างรวดเร็ว จากนั้นแสงสีทองก็ค่อยๆควบแน่นเป็นรูปร่าง นั่นคือ นางฟ้าตัวน้อยสีทองกางปีกด้านหลังของเธออย่างเกียจคร้านและยืนอยู่บนฝ่ามือของเล่อเจิ้งอยู่เธอสูงเพียงครึ่งฟุตมีปีกสีขาวที่หลังของเธอและมีรัศมีสีทองบนหัวของเธอเธอดูเป็นสีชมพูยุชูโอสุดจะพันนา น่ารัก ใบหน้าเล็กๆของเด็กอ้วนขึ้นเธอเม้มริมฝีปากและพึมพำบางอย่างกับเล่อเจิ้งอยู่ด้วยความไม่พอใจ ที่รักไปเถอะช่วยน้องสาวถอดหมวกไม้ไผ่บนหัวออกเล่อเจิ้งอยู่ยกมือขึ้นเบาๆและในขณะเดียวกันก็มีแสงสีทองสว่างขึ้นที่มือขวาของเขา แล้วยัดเข้าไปในปากของนางฟ้าตัวน้อยนางฟ้าตัวน้อยทุบมันทุบมันแล้วก็บินออกไปด้วยความไม่เต็มใจ นี่คือนางฟ้า วิญญาณ วิญญาณนางฟ้า นี่ไม่ใช่วิญญาณที่ถูกครอบครองโดยหอวิญญาณและมันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำที่จะได้รับวิญญาณจากที่ใดก็ได้บนแผ่นดินใหญ่นี้เป็นวิญญาณที่สืบทอดมาคล้ายกับต้นกำเนิดวิญญาณและเป็นวิญญาณประเภทที่หายากที่สุด ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างวิญญาณที่สืบทอดมาและวิญญาณธรรมดาคือไม่สามารถให้แหวนวิญญาณแก่ Soul Master ได้ แต่สามารถเพิ่มความสามารถพิเศษของ Soul Master ในด้านหนึ่งได้เช่นเดียวกับการมีสายเลือดที่ทรงพลังซึ่งครอบครองโดย Soul Master ที่ชั่วร้าย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเลอเจิ้งอยู่นางฟ้าตัวน้อยผู้สืบทอดจิตวิญญาณได้นำการควบคุมพลังงานศักดิ์สิทธิ์มาให้เขาอาจกล่าวได้ว่าเธอคือชีวิตที่สองของเธอ ไม่ต้องพูดถึงนักเรียนคนอื่นๆในปัจจุบันแม้แต่เพื่อนร่วมทีมของเขาก็ได้เห็นรูปลักษณ์ของจิตวิญญาณที่สืบทอดมาของเขาเป็นครั้งแรก นี่มันน่ารักเกินไปแล้วใช่ไหมสักพักก็มีเสียงเอะอะโวยวายขึ้นที่ฝั่งของหญิงสาวบางครั้งมีคนกระซิบ ความสามารถในการบินของทูตสวรรค์น้อยสีทองดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนักในขณะที่บินห้อยต่องแต่ง ขึ้นและลงในทะเลสาบเทพเจ้าทะเลผู้คนอดไม่ได้ที่จะกังวลเกี่ยวกับเธอไม่ว่าเธอจะตกลงไปในน้ำในทะเลสาบหรือไม่ ไม่มีความโกลาหลในด้านของเด็กชายทันทีที่เล่อเจิ้งอยู่เคลื่อนไหวเขาก็อยู่ในไฟแก๊สจริงๆลางสังหรณ์ที่ไม่ดีก็ปรากฏขึ้นในใจของพวกเขาเช่นกัน ในที่สุดนางฟ้าตัวน้อยสีทองก็บินมาตรงหน้าของสาวๆ และคนแรกที่เธอพบก็คือนักเรียนหญิงจากลานด้านในซึ่งเป็นปราชญ์วิญญาณวงแหวนคนที่เจ็ดที่ยิงไปก่อนหน้านี้ นางฟ้าตัวน้อยยัดนิ้วชี้ขวาเข้าไปในปากเล็กๆของเขาและทุบมันแล้วบี้ปากของเขาสวัสดีน้องสาวพี่สาวเล่อเจิ้งอยู่บอกว่าถ้าคุณไม่สามารถช่วยน้องสาวเปิดผ้าคลุมหน้าได้คุณจะไม่ปล่อยฉันไปกลับเธอคนฉันง่วงมากพี่สาวช่วยฉันได้ไหม หญิงสาวตะคอกเขารังแกคุณพี่สาวของฉันจะทุบตีเขาแทนคุณได้ไหม ไม่นะพี่สาวฉันมีชะตากรรมเดียวกับเขาถ้าพี่สาวตีก็เหมือนตีเด็กๆจะเจ็บนะพี่สาวถ้าไม่อยากตีก็ลืมซะขณะที่พูดอยู่เธอก็ตบเขาเมื่อมองไปที่ปีกคู่เล็กๆของเธอ มือเล็กๆอ้วนๆคู่หนึ่งก็เหยียดนิ้วชี้ออกก้มหน้าลงแล้วเคาะหน้าพวกเขาด้วยวิธีนี้มันดูน่ารักอย่างที่ควรจะเป็นและน่าสมเพชเท่าที่จะทำได้ อย่าร้องให้เลยทันใดนั้นเสียงของหญิงสาวก็เบาลงเธอยกมือขึ้นแล้วถอดหมวกไม้ไผ่บนหัวออก ในฐานะเจ้าภาพหลันมู่ซีอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆไปที่ถังหยินเหมินที่อยู่ข้างๆและพูดว่าเคล็ดลับนี้น่าทึ่งมาก เจิ้งอยู่เป็นหนึ่งในคนรุ่นใหม่ของเจ็ดสัตว์ประหลาดและเคล็ดลับนี้เหมาะสำหรับการโน้มน้าวใจ มันทรงพลังจริงๆอย่างไรก็ตาม แรงกดดันต่อเด็กผู้ชายคนอื่นอาจมากกว่านั้น ถังหยินเหมือนพูดด้วยรอยยิ้มต่ำฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเสี่ยวหลิงจะยกผ้าคลุมของเธอขึ้นแบบนี้ฉันคิดว่าไม่มีใครปล่อยให้เธอยกหมวกไม้ไผ่ของเธอได้ ดังนั้นเธอจึงเปิดมันทันทีที่เธอขึ้นมาเสี่ยวหลิงเป็น คนวงในพี่สาวคนโตของสาวกหญิงในลานบ้านแม้ว่าเล่อเจิ้งอยู่จะแสดงความสามารถของเขาแต่ฉันกลัวว่าเสี่ยวหลิงจะไม่ประทับใจเขา ถ้าฉันจำไม่ผิดผู้ชายที่เสี่ยวหลิงเกลียดที่สุดคือผู้ชายที่มีผมมันเยิ้มและบะหมี่สีชมพูแต่ดูตื่นตื่นเธอมีความรักแบบแม่มากมายจริงๆถูกต้องหรือไม่เด็กหญิงมองทารกเทวดาตัวน้อยด้วยสายตาที่อ่อนโยนและความทรหดที่เธอมีเมื่ออยู่กับเด็กชายหมายเลขหนึ่งก่อนหน้านี้เขายกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าอมชมพูของเธอด้วยซ้ำเสี่ยวหลิงการมีอยู่ของพี่สาวคนโตในบรรดานักเรียนหญิงในลานด้านในการฝึกฝนของเธอเป็นรองเพียงถังหยินเหมือนถ้าถังหยินเหมือนเป็นพี่สาวคนโตในลานด้านในเธอก็อยู่ในระดับที่สองพี่สาวพยายามอย่างหนักที่จะโจมตีปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้สามคำนางฟ้าตัวน้อยยิ้มหวานให้เธอแล้วบินไปหาหญิงสาวข้างๆเธอ เสี่ยวเทียนใช้การเคลื่อนไหวแบบเดียวกันและยังพูดคำเดิมๆ หญิงสาวลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ถอดหมวกออกเขาเปิดเผยใบหน้าธรรมดาแต่เคร่งขรึม เด็กชายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ในความโกลาหลนี่คือเสี่ยวเมียที่เป็นอมตะหรือไม่หญิงสาวที่มีบุคลิกแปลกประหลาดที่สุดในลานภายในเธอเป็นหญิงสาวที่หายากที่เชี่ยวชาญด้านกลไกมากกว่าเกราะต่อสู้ ว่ากันว่าเธอสร้างชุดกลไกระดับสีดำด้วยตัวเองวิญญาณระดับสูงและร้ายแรงมากเครื่องมือเป็นที่รู้จักในฐานะเทพีแห่งความตายสิทธิ์ในราชสำนักชั้นนอกส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องสตรีผู้นี้ แต่ทุกๆคนในราชสำนักชั้นในรู้จักนางกล่าวกันว่าอย่างช้าที่สุดภายในสิบปี นางอาจกลายเป็นปรมาช่างกลระดับเทพที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์วิทยาลัยเชรคอายุสามสิบปี เสี่ยวหลิงและเสี่ยวเมียเป็นนักเรียนหญิงที่มีอายุมากกว่าในลานด้านในพวกเขาไม่พบคู่ครองมาหลายปีแล้วและเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่สนใจด้านนี้แต่ฉันไม่ได้คาดคิดนางฟ้าตัวน้อยยกหมวกขึ้นทันทีที่ฉันมาถึงวันนี้ ในแง่ของอายุพวกเขาแก่กว่าเล่อเจิ้งอยู่มากในแง่ของความแข็งแกร่งมันเป็นสิ่งที่เล่อเจิ้งอยู่ไม่สามารถเทียบได้สองคนนี้เป็นพี่สาวคนโต เมื่อมองไปที่พวกเขา เด็กชายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็อดไม่ได้ที่จะตกใจพวกเขาเข้าใจว่าสิ่งที่หลันมู่จือพูดก่อนหน้านี้นั้นถูกต้องในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวมแล้วฝั่งของหญิงสาวนั้นแข็งแกร่งกว่าพวกเขาจริงๆ